อันนี้ทางเข้าโครงการนะครับกำลังจะมี หมู่บ้านขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับทางเข้าโครงการของเรา โครงการบ้านสวนไทรน้อยนนทบุรีเฟส 3นะครับนี่ทางเข้าโครงการนะครับ นี่ครับกำลังจะเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆชม นี่ผมขับรถอยู่นะครับ มาไล่ต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เขาก็กำลัง ถมดินนะครับ พาเพื่อนชมบรรยากาศทางเข้าบรรยากาศ และบรรยากาศที่จะเข้าเฟส 3ของเรานะครับบ้านสวนไทรน้อยนนทบุรี นี่ครับก็จะเป็น เดี๋ยวก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับเนี่ย สวัสดีครับเจ๊กบ กลับมาแล้วครับเพิ่งกลับมาจากระยองครับ
ระยองกับชลบุรี
นี่ครับ อีกนิดนึงก็จะเป็น หมู่บ้านกันหมดแล้วนะครับเนี่ย
ไปไปไป ละเมิดละ
โอเคครับ นี่เขาก็จะเป็น อีกบ้านหลังหนึ่งครับ ที่ผมพาเพื่อนชมบรรยากาศ รอบๆเส้นทางที่จะไปโครงการของเรานะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างทาง นี่ก็จะเป็น บึงน้ำนะครับขนาด100ไร่ เป็นวิวที่แบบ เสาร์อาทิตย์ก็มาตกปลาได้นะครับนี่ครับ เป็นบึงน้ำอีกหน่อยจะเป็นโครงการหมู่บ้านแล้วนะครับ จะเป็นไม่รู้ว่าจะทำเป็น แหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนกับ ทุ่งนาครับ นี่ครับจะเป็น บรรยากาศ วิวท้องทุ่งนาพาโนรามานี่มีนก นี่เพิ่งจะทำนาอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพื่อนๆจะมาตกปลาได้นะครับเนี่ยเสาร์อาทิตย์ ที่จะเป็นบึงเดี๋ยวใกล้จะถึงของการเราแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม โครงการของเรา น่าอยู่ครับ มีไม่กี่แปลงนะครับเฟสนี้มีแค่6แปลงเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชม บรรยากาศคร่าวๆ นี่ก็จะถึงโครงการของเราแล้ว แปลงนี้ยังไม่ทำอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ เฟส3ไทรน้อยนนทบุรีนะครับ เฟสนี้ยังไม่ได้เปิดทำ ผมเพิ่งแปลงเสร็จนะครับแล้วก็ นี่จะเป็นตรงนี้ครับเพราะว่าต้องถมที่ให้ลูกค้าด้วย ถมเสร็จแล้วก็ ทำถนน ทำน้ำทำไฟให้ลูกค้าทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจองทีนึงเดี๋ยวจะแจ้ง ทางเพจให้ทราบอีกทีนึงนะครับ เฟสนี้มีเพียง6แปลงเท่านั้นเองครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ เฟสนี้ครับเฟสนี้มีเพียง6แปลงครับเพื่อนๆนี่ครับ ตรงนี้ของเราเดี๋ยวผมจะต้องถมดินให้ลูกค้า ถึงตรงนู้นนะครับเป็นบรรยากาศของผมชี้ให้ดูนะครับตรงนี้ครับ เฟส2เฟส1อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นเฟส3ของเราครับที่ ไทรน้อย อันนี้จะเป็นถนน โครงการ กว้าง ถนนสาธารณะกว้าง6เมตรครับ ถนนในโครงการของเราจะเป็น6เมตรเหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปชมเฟสที่2ไปพร้อมกันเลยครับ ว่าเฟส2อยู่ตรงไหนว่า ผมทำเป็นโมเดลให้เพื่อนดูนะครับว่า เราจะทำแบบไหนให้ลูกค้า นี่ก็ผมมาถึงแล้ว พาเพื่อนไปชมเฟส2ก่อน เฟส2จะติดกับเฟส3เลยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ครับวันนี้แดดร้อนมาก นี่จะเป็นเฟส2ของเราครับนี่ถนน เดี๋ยวจะทำการทำถนนให้ ถนนอันนี้เป็นถนนสาธารณะกว้าง7เมตรนะครับ อันนี้ลูกค้าจองหมดแล้วนะครับเฟส2เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นของพี่ เจ้าของนะครับ นี่จะเป็น3งานนะครับเพื่อนนี่ เขาก็จะทำการขุดบ่อตรงนี้เขาก็จะทำบ้าน เป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยเลยครับ นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวทำการขึ้นบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้ครับก็กำลังจะทำบ้าน ข้างในก็ นี่ครับไฟฟ้าประปาพร้อมหมดแล้วนะครับ เฟสนี้จะเป็น ที่ สำเร็จรูปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟประปามีให้หมดละ ลูกค้าก็สร้างบ้านได้เลย อันนี้ก็จะเป็น บ้าน ที่ลูกค้ากำลังจะมาสร้างนะ หลังจากขายที่ไปแล้วเราก็มา หาดูแลให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำต้นไม้หรืออะไร ทางเราก็ บริการหลังการขายครับ มารดน้ำต้นไม้ให้ลูกค้าหรือว่า ลูกค้าติดขัดอะไรก็ เข้ามาดูด้วยกันได้ครับ นี่อีกหลังหนึ่งก็ เอาน็อกดาวน์มาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนชมพร้อมกันเลย อีกแปลงหนึ่งของพี่ใหญ่ผมก็ทำเพิ่งจะทำบุญไปครับ เฟสนี้ ทำบุญไปแล้วก็ทำบุญบ้านเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ไปครับอีกหนึ่งหลัง สวัสดีเพื่อนๆครับ นี่ครับน้ำประปามีหมดแล้วนะครับ ทางเราก็จะต่อให้ลูกค้า ลูกค้าก็สามารถสร้างบ้านได้เลย นี่ครับมีทุกหลังแล้วนะครับ เฟสนี้นี่ครับน้ำประปา เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นของพี่ใหญ่ นี่หลังนี้ก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับเพื่อนๆ อันนี้เขาล็อกกุญแจไว้ อันนี้ครับน็อกดาวน์มาลงแปลงนี้ทำเป็น บ้านพักตากอากาศนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เขาถึงจะ มาปิกนิกหรือมาปาร์ตี้กัน ที่บ้านเขา อันนี้เพิ่ง นี่ครับแปลงนี้ของพี่ใหญ่ อันนี้เพิ่งขึ้นบ้านใหม่ไปครับ นี่ครับลูกค้าเข้ามาสร้างบ้านหมดแล้ว นี่ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าถาวรนะครับเพื่อน ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ นี่ก็น้ำประปา นี่ครับถนน นี่ขายหมดแล้วนะครับเพื่อน ก็ยังมาดูแลให้ ความเรียบร้อยให้ลูกค้าอยู่นะครับ นี่ครับ อีกแปลงหนึ่งก็ที่กำลังจะขึ้นบ้านก็คือแปลงสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมพาไปชม นี่ครับน้ำประปามีให้ใช้ทุกหลังนะครับ นี่ครับประปาไฟฟ้าพร้อม ถมดินให้ลูกค้าก็พร้อมนะครับนี่ ลูกค้าแปลงนี้รอดินแน่นนะครับ ถึงจะทำการสร้างแต่แปลงที่6ที่7ของเฟสสุดท้ายนี่ครับ ที่ผมเพิ่งขายไป ก็เดี๋ยวมาสร้างบ้านกันแล้วมันเขียนแบบบ้านอยู่นะครับ นี่ครับแปลงของพี่อุ๊ด ตอนแรกว่าจะมาดู1แปลงครับพี่เขาจองไป2แปลงเลย มีแปลงที่ นี่ครับก็ พามาชมบรรยากาศรอบๆเลยครับ จะร้อนหน่อยนะครับวันนี้ นี่ผมเดินมาไกล นี่ของพี่อุ๊ด200 ตารางวา พี่ก็เอา2แปลง นี่ครับทำเป็น เดี๋ยวจะเข้ามา พี่เขาจะเข้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทางเราก็มาดูแลให้ลูกค้าต่อไป ตรงนี้ครับ พี่เขาทำห้องน้ำให้ก่อนนะครับ แปลงนี้200ตารางวา ใหญ่มากครับ นี่ครับ ก็จะมีต้นกล้วย ต้นชมพู่ต้นมะละกอ ทางเราก็ปลูกแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่ครับ ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ แปลงของพี่อุ๊ด นี่ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆที่ดินของโครงการครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้มีธุระต่อ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ